สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูก็จะมาเล่นหมาป่าเดียวดายกันนะคะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกของหนูในการเล่นแล้วก็พากย์เสียงนะคะ <laughs> เพราะว่าปกติหนูแบบไม่ชอบพากย์เสียงไงแล้ว ด้วยความที่หนูอยากไปเล่นเกมอื่นอยากทำอย่างอื่นหนูก็เลยไม่ได้พากย์เสียงนะทุกคน อันนี้เปิดมาตาแรกหนูก็เลือกซองยาว อันนี้ไม่แน่ใจว่าหนูเลือกหรือใครเลือกนะคะ <laughs> จำไม่ได้ละน่าจะหนูเลือกมั้ง เออแล้วก็ตายไปหนึ่งตัวตายไปสองตัวไปเลยนี่เก่งมากเล่นกับบอท <laughs> ไม่ใช่นะทุกคนไม่ได้ว่าเขาบอทนะ แต่ว่าเขายืนนิ่งอะแต่ตาต่อไปก็อาจจะรู้สึกตัวก็ได้ อันนี้ก็เล่นกับเพื่อนนะคะ ใช่เล่นกับเพื่อนในเกม ก็คือไม่รู้จักกันไม่รู้ว่าไป add กันตอนไหนนะแต่ว่าที่เล่นเพราะว่าอยากได้โทเค็นอะไรนะ อันเนี้ย โทเค็นปลา creator ก็ตายไปแล้วก็ให้เพื่อนยิงนะคะ เพื่อนก็ตึงพอสมควรเลย ตึงมาก โอเคไปตาที่ 3 เกมนี้คือไวมากแค่ 2 นาทีเองอะคือหนู ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาต่อนะ ใช่ นั่นแหละ มันแค่ 2 นาทีเองใช่ตานี้ก็ฝั่งศัตรูเลือกนะคะ หนูก็วิ่ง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 อย่างนี้ แล้วก็เขาก็เลือกมาเป็นN94กับ อะไรอะปืนอะไรอะ XM8 หนูก็ยิงไปเลย เนี่ยตายไปเลย เออเนี่ยมีตัวอยู่ด้านบนก็ยิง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  ให้ตายไปเลยค่ะ นี่หนูก็3-0แล้ว ใช่ ก็คือแบบ มันก็สนุกดีนะคะที่แบบว่า ฝั่งศัตรูยิงเราไม่ค่อยโดนอย่างนี้ เพราะว่า ปกติเวลาหนูยิงใครแล้วมันจะไม่ตายอ่ะ ต่อไปหนูก็วิ่งไปหาน้องบอทเลยนะคะที่น้องบอทน้องคนที่ยืนนิ่งแล้วก็ยิงแล้วก็ยิงพี่ก้าสุดหล่อของเรานะคะ ต่อไปตอนสุดท้ายเลยนะทุกคน เพราะว่าแบบมันไวมากจริงๆอะไวไม่ไหว ใช่ ตอนนี้ก็คือวิ่งอีกแล้ว สับหมัดด้วย เป็นไง เออ โอเค ทำตามที่เธอสบายเลย โอเค ก็รอเขาเลือกปืนนะ ว้าว AW ลูกรักแม่ โอ้ my god นี่ก็วิ่งไปหาน้องบอทเหมือนเดิมนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะยิงหัวแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เพราะว่าตั้งแต่ซื้อหมัดมาไม่เคยใช้หมัดเลยก็เลยต่อยไปอ่ะ อันนี้ไม่เคยใช้หมัดต่อยคนเลยนะ ตั้งแต่ซื้อหมัดมา <laughs> ไม่ใช่ซื้อหมัดสุ่มหมัดมาแล้วก็อัพเวลยังไม่เคยใช้ต่อยหัวใครเลยก็เลยเอามาต่อยดูเหมือนกัน นี่ก็ยิงไปยังยิงไม่โดนเลยนะเออนี่ก็ตายไปเลยสิคะสำหรับคลิปนี้หนูก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ บ๊ายบายไปและฝากกดติดตามด้วยนะ